สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี เชิญช็อปซื้อสินค้าเกษตรปลอดภัย สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เปิดตลาดขายสินค้าเกษตรปลอดภัย ภายใต้ชื่อตลาดเกษตรในสวนแอทสุพรรณบุรี ให้เกษตรกรได้นำสินค้าที่หลากหลายผลิตด้วยตัวเอง ซึ่งสดและใหม่ มาวางจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนได้จับจ่ายในราคาถูก ที่บริเวณลานหน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี นายวันชัย นินวงศ์ เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมเปิดงานตลาดเกษตรกรในสวน แอทสุพรรณบุรี ภายในงานมีสินค้าเกษตรปลอดภัย เช่น ข้าวหอมมะลิ กขสี่สิบสาม ข้าวไรซ์เบอรี่ ผักสดและผักพื้นบ้านต่างๆ ผลไม้ตามฤดูกาล ไข่สดจากฟาร์ม นมวัว นมแพะ อาหารและเครื่องดื่ม เช่นน้ำสมุนไพร มะม่วง น้ำปลาหวาน สลัดโรล ขนมไทย น้ำมะพร้าวปั่น ส้มตำเห็ด ผลิตภัณฑ์แปรรูปเช่น ข้าวพอง หมี่กรอบ กล้วยฉาบ เครื่องจักสาน สินค้าประมง Fisherman Shop นายวันชัย นินวงศ์เกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีได้เปิดเผยว่าการจัดตลาดสินค้าเกษตรกรในสวนแอทสุพรรณบุรีนี้ มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นแหล่งผลิตจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยให้กับเกษตรกรที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน ช่วยส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อให้ผู้บริโภคมีแหล่งเลือกซื้อสินค้าเกษตรที่มีมาตรฐานความปลอดภัย รวมทั้งเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นเช่น ขนมไทย ขนมพื้นบ้าน เครื่องจักสาน งานหัตถกรรมในจังหวัดสุพรรณบุรี โดยวันนี้เริ่มเปิดเป็นวันแรกตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาทุกวันอังคาร ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณสินี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม ห้า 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 สอง สอง เกษตรกรจริงๆ ทุกสิ่งปลอดภัย ชาวบ้านที่มาจับจ่ายซื้อของกล่าวว่าเห็นด้วยกับการเปิดตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยของสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีเพราะจะทำให้ชาวบ้านผู้บริโภคได้ซื้ออาหารที่ปลอดภัยและปลอดสารพิษ สดและสะอาด รวมทั้งราคาก็ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป เพราะเกษตรกรเป็นผู้นำมาขายเอง จึงเป็นการช่วยเหลือกันทุกฝ่าย เกษตรกรขายของได้ ผู้บริโภคได้รับประทานของที่ดีและมีคุณภาพปลอดภัยในราคาถูก และสิ่งสำคัญนั่นก็คือ อยู่ไม่ไกล ขอให้จัดแบบนี้ตลอดไป จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้บริโภคได้เข้ามาช็อป ชิม ซื้อได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี News24 ภัทรพล พรหมพักภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน